เรดาร์ภาคอีสานบ่ายนี้ 19 สิงหาคม 2565 ฝนเริ่มทยอยมาแล้วเด้อพี่น้องมาเช็คกันเลยค่ะเริ่มที่ศูนย์อุตุนิยมวิทยาอีสานตอนบนก่อนตรวจพ้อกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางถึงหนักกลุ่มฝนแห้งขึ้นปกคลุมพื้นที่อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูอำเภอภูเรืออำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยเกษตรสมบูรณ์คอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิโคกโพชัยจังหวัดขอนแก่นเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์เมืองหว้านใหญ่จังหวัดมุกดาหารเลิงนกทาจังหวัดยโสธรสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะถัดมามาเช็คในส่วนของศูนย์อุตุนิยมวิทยาอีสานตอนล่างกลุ่มฝนอ่อนอยู่ในเขตสปป.ลาวกลุ่มฝนปานกลางอยู่ในเขตอำเภอ ดงหลวงอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารอำเภอพนาลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญกุดข้าวปุ้นจังหวัดอุบลราชธานีและก็สปป.ลาวกลุ่มฝนหนักอยู่ในเขตอำเภอโพธิ์ชัยบุณฑริกเมืองจังหวัดอุบลราชธานีสปป.ลาวและก็กัมพูชาขอโทษขออภัยเด้อลูกเว้าแทรกคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย
我愿去。